จะมาลองยากิโซบะสำเร็จรูปในดองกี้กันนะคะ โดยการใช้เตาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่า ยังไง แกะเลย วิธีก็คือเขาบอกว่า ให้แบบใส่น้ำมันก่อนสำหรับคนที่จะใส่เครื่องพวกผักหรือเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ แล้วก็ค่อยเอาเส้นลงไปผัดด้วย แล้วก็ค่อยใส่ซอส มาทำอย่างกับอ่านภาษาญี่ปุ่นออก แต่คือไง ใช้ Google Translate แล้วเรียบร้อย
แต่ประเด็นเราไม่มีผัก เพราะเราไม่ใช่
เราเป็น
สัตว์กินเนื้อ
เราไม่ใช่สัตว์กินผัก
อุ้ยเขาแบ่งเป็นห่อเลย
โอเค มีแยกให้พร้อมซอส เราใช้หนึ่งต่อหนึ่งนะทุกคน
สุกี้
เออ
มีหลายหมวดหมู่นะคะ
ผัด ต้ม หุงข้าว สุกี้
เออ
และ ในกรณีนี้เราใช้
ผัด
เออ มา แกะแล้วเรียบร้อย
แหมอังอย่างกับเป็นเชฟ
ร้อยร้อนร้อยร้อน
อังอย่างกับเป็นเชฟ
มือเหล็ก เชฟมือเหล็ก
อืม
บ้านไหนมีเตาพูดได้อย่างนี้เปล่าเออ
พูดพอด้วยนะ สวัสดีค่ะ ต้มต้มเลิศเลิศแค่นี้นะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู
ต้ม
เอ้ย
สุกี้ เพิ่ม เพิ่ม ลด
เออ
ลด
เออ
ผัด
เออไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
อ่าเดี๋ยวไปเราเป็นแบบใส่คลีนไงไม่มีการใส่น้ำมัน เราใช้กระทะแบบเทฟลอน
เนื้อสัตว์เราก็ไม่มี
คลีนยังไงอะกินแค่เส้นกับซอสเงี้ย
feel มาม่าแห้ง
อ่า ลองดูเชฟแอมจะเป็นผู้ มันติดไปข้อนี้เดี๋ยววะ เราทำถูกแล้ววะ
นั่นน่ะสิเอ้ย ใช่เหรอ
ใช่วะใช่วะ
เอะส่งไม่รอด
ทรงอย่างแบด
โอ้
แซดเลยมึงแดกไม่ได้
มึงหรือว่ามัน
กูกูว่ามันไม่ใช่ว่ะ
หรือว่ามันต้องรอให้หายเย็นก่อน
โอเคทุกคนเราเราเจอละ เราดูละ คือต้องผัดขณะที่เส้นน่ะ
รถ
มันคลายตัวแล้วนะ ถ้าเส้นยังแข็งแข็งอยู่ มันจะเกิดภาพนี้
เป็น
การ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผิดนะ ใครทำตามเราคือผิด ให้มันรู้กันไปเลยว่าอย่างเงี้ย
ไม่เราทำแบบพอดีคำแบบตัดแล้วเราทำแบบตัดแล้วให้มันพอดีคำ
อ๋อ อ๋อ กินง่าย ไม่กระเด็น
แน่นอน
เราคิดมาแล้ว
เคยบอกเราผิดไม่ใช่ เราคิดมาอย่างดี
อ่าจริงๆเราคิดมาแล้วนะทุกคน
sorry จริงๆทุกคน
โปรดลืมคำอธิบายก่อนหน้านี้ไปอ่ะไหนๆเรามีเนื้อสัตว์อยู่แล้วก็ใส่สักหน่อยให้มันดูมีอะไร มาเป็นไม้อย่างเงี้ย
และคือก็ขี้เกียจสุดๆ เพราะว่าอะไร ไม่ใช้เขียงกับถุงพลาสติกเท่านั้น
เขียง เขียงคืออะไร no need เราจะสิ้นเปลืองน้ำเหรอ เราประหยัดน้ำไงไม่ต้องล้างเขียง
อ่า ออกมาแล้วหนึ่ง
ความสะอาดอยู่ที่ไหน เดี๋ยวมันก็โดนความร้อน
อยู่ในนี้เอาไม่ไม่คั่วขักหัก
เออ ครับถุย
ของเราสอง
อ่า
ไหนเพื่อนบอกว่าทำกันง่าย
ไหนว่าง่ายไง
เหมือนจะง่ายเลย
อ่า ใส่ไก่ลงไป
แต่เราไม่ใส่ซอสก่อนเหรอ
เออ เอาไก่ออกมา อืม
เอาขึ้นให้ไวไม่ละข้างใน
อ่าเหมือนจะไม่รอดนะคะ เติมน้ำไปซะหน่อย
สักพักแกงจืดจ้าก๋วยเตี๋ยวจ้า
เออ ให้เส้นมันคลายตัว
ไอเดียดี
เติมซอสได้ไหม
ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ ใส่ละ
ไปจ้า
ซับมันน้อยเดี๋ยวไม่เข้มข้นสองห่อเลยไหม
พอเดียวเขามีไว้แบบพอดี
อ๋อห่อเดียว
อ่า
รูดรูดให้หมด รูดให้หมด ทุกหยดอุ้ยกลิ่นดี ชุ่มชื้นละ เพิ่ม
เพิ่ม
อ่าผู้แทน ผู้แทนเตาสวัสดีค่ะ แย่งหน้าที่หน่อย
เพิ่มโปรตีนซะหน่อยค่ะทุกคน โอ้โห สุขอนามัยอยู่ในนี้ละ เราฆ่าเชื้อ เอามาฆ่าเชื้อในนี้
กลิ่นไหม้มาแล้วนะ
เฮ้ยอยากได้ปะเนี่ย อ
ต้องเสียก็แค่ห้องน้ำเปล่าวะเพื่อนเอาเลยเลย
ืมเออ
เอาเลยแล้วกันมา
อ่ะ ใส่จาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยเป็นไง เปลี่ยนใจละไม่ใส่จานละ เพื่อการที่จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำล้างจานเพิ่ม
ช่วยโลก
เออลดโลกหน่อย
อะไรนะ
เพื่อนจะชิมให้ดู
เป็นมึงดีกว่า
กูเหรอ
อ่า ต้องลองโทษทีน้ำมันน้อยไปหน่อย
อืม เอาแบบไม่มีเนื้อสัตว์ก่อนดีกว่า
มีกับไม่มีก็ไม่ต่าง
อืม
สีหน้าและแววตาดูแบบ ยังไง
กูว่ามึงชอบ เค็ม
นำมาเลยเหรอ โซเหรอ น้องโซเหรอ
ถึงได้ต้องใส่กับเค็มก็ก็ feel บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแหละ
มาม่าแต่เปลี่ยนเส้น
อืมโอเคนะ อืม
ไม่ธรรมดา
มึงลอง
น้องเชฟร่อนหรือจะมาสู้น้องเชฟอะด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 ะอืมมาม่า
เออเออ ผ่านไหม
ผ่าน มาม่า เรายังเหลือราเมงนะจ๊ะเราติดตามคลิปต่อไปจ้า
เออ ไปแล้วทุกคนไปหาซื้อมากินกันก็แล้วกัน ไปไหนแล้ว อ่า ไปหาซื้อมาลองกันได้ สิ่งนี้ ผ่าน